สวัสดีค่ะพบกับแค้นรักโยธินตอนที่สิบแปดบทส่งท้าย สองเดือนผ่านไป ใครจะเชื่อว่ามีคนมาก่อกองทรายเป็นรูปเครื่องบินรบเรือดำน้ำและรถถัง อยู่ริมหาดทรายสีขาวสะอาดตาบนเกาะสิเลจังหวัดภูเก็ต มีเวทีที่ตกแต่งด้วยผ้าลูกไม้สีชมพูและสีขาวสลับกัน ดอกไม้นานาชนิดประดับอยู่โดยรอบ คบเพลิงไม้ไผ่เสียงบรรเลงดนตรีในทำนองเสนาะหู รอยยิ้มที่ประดับอยู่บนใบหน้าของแขกเหรื่อที่มาร่วมแสดงความยินดีกับบ่าวสาวทั้งสามคู่ ธนัทและพิเชษยืนเป็นส่วนหนึ่งในซุ้มกระบี่ที่ตั้งคอยคู่บ่าวสาว ดอกดินเดินตรงเข้ามารับเมสิตาที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ทางด้านหน้าของแถว เขาโค้งศีรษะและส่งมือไปรับเธอ ให้เกียรติเป็นเจ้าสาวของผมอีกสักครั้งนะครับเม ค่ะดินขอบคุณที่ให้โอกาสเป็นเจ้าบ่าวของฉันอีกครั้งเช่นกันนะคะ เธอจับมือเขาส่งยิ้มหวานละมุน ก่อนที่ดอกดินจะตอบกลับมาด้วยการหอมแก้ม ฉัตรชัยในชุดทักซิโดสีขาวถูกสิตังพรและธนาชัยที่นั่งอยู่บนเก้าอี้แถวถัดไปโอบอุ้มเอาไว้ เนตรดาวและลัดดาพันธ์ตั้งครรภ์ใกล้คลอดนั่งอยู่อีกแถว เคียงคู่อยู่กับทศพลและปกรณ์ เอกอัครราชทูตมานพและภริยา พันโทนราชนและคุณนายดาราลัยชัชวาลกูล คุณชายสุภรุตและคุณหญิงวิชยานีเรืองรังสรรค์ รวมถึงพลอากาศเอกฉัตรดนัยและสาวิตรี นั่งพร้อมหน้าอยู่บนชุดรับแขกไม้สักที่กำนันคงศักดิ์ยกออกมาต้อนรับแขกผู้หลักผู้ใหญ่ของคู่บ่าวสาวในวันนี้ กำนันคงศักดิ์ทำหน้าที่เจ้าบ้านที่ดีคอยแนะนำ แถมยังดูแลความเรียบร้อยทั้งหมดภายในงานอีกด้วย ชลธีเดินตรงเข้ามารับตัวทิพธารา ดวงตาของเขายังคงแพรวๆซุกซนไม่เปลี่ยน เมอร์เมดของพี่สวยขนาดนี้ สัญญาว่าคืนนี้พี่จะไม่ปล่อยให้ห่างกายเลยค่ะดู เขาโน้มตัวลงมากระซิบข้างใบหูก่อนจะส่งมือไปรับเธอ เสมอต้นเสมอปลายกับน้ำจริงๆเลยนะคะพี่ชน สายตายังคงหื่นกามไม่ผิดเพี้ยนไปจากครั้งแรกที่เราเจอกันเลย เธอฉีกยิ้มกว้างกระซิบชิดใบหูเขาตอบกลับก่อนจะจับมือนาวิกโยธินหนุ่มลุกยืนขึ้น พี่สัญญานะน้ำพี่จะเสมอต้นเสมอปลายและรักน้ำเพียงคนเดียวตลอดไป ขอบใจนะคะที่น้ำให้โอกาสพี่ได้มีวันนี้ เขารั้งตัวเธอเข้ามาจุมพิตโดยไม่สนเสียงเอ่ยแซวจากวีระและธิดาที่ดังขึ้น ก็น้ำเกิดมาเพื่อพี่ชนนี่คะ เธอคล้องแขนเขาเดินตรงไปยังซุ้มกระบี่ บททดสอบมากมายที่เกิดขึ้นทำให้เธอมั่นใจว่าสายน้ำชลธีจะหยุดนิ่งอยู่ที่เธอตลอดไป เมคาเดินเข้ามารับนภากาศเป็นคนสุดท้าย เขายังคงเก้อเขินกับบทบาทเจ้าบ่าว ที่ไม่คิดว่าจะได้รับในวันนี้อยู่ไม่น้อย เขาหยุดการเคลื่อนไหวลงตรงหน้าเธอ พลางยื่นมือไปรับเจ้าสาวแสนสวย ขอโอกาสให้พี่ได้ดูแลฟ้าไปตลอดชั่วชีวิตนะครับคนดี นภากาศยิ้มอย่างเหนียมอาย ถ้าไม่ยกโอกาสนั้นให้พี่เมฆ ฟ้าก็ไม่รู้จะไปยกให้ใครเหมือนกันค่ะ เธอจับมือเขาลุกยืนขึ้น พี่ชนบอกว่ากลัวหลานชัดจะเหงา พี่เองก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน งั้นคืนนี้เรามาจัดสักหน่อยไหมฟ้า เมฆากระเซา เขาโน้มตัวลงจูบหน้าผากเธออย่างทนุถนอม พี่เมฆพูดจาอะไรน่าเกลียด เธองึมงำ พี่ถึงได้พูดเบาๆกับฟ้าแค่คนเดียวนี่ไง เขาอมยิ้ม ไปกันเถอะครับนางฟ้าของพี่ ค่ะ พี่เมฆคนดีของฟ้า อากาศโยธินหนุ่ม จับมือเธอวางมือลงบนท่อนแขน ก่อนจะเดินข้ามผ่านช่วงวินาทีที่น่าจดจำไปด้วยกัน ความรักของทั้งสามคู่ทำให้พิธีวิวาห์ในวันนี้สมบูรณ์แบบ มีเสียงหัวเราะของความสงบสุข รอยยิ้มที่ชื่นมื่น ท้องฟ้ากระจ่างใส ท้องทะเลสะอาดตา บนผืนแผ่นดินอันสงบสุขแห่งนี้ตลอดไป หนึ่งเดือนต่อมา คอนโดมิเนียมฐานทัพวิเศษของเหล่านักรบ ดื่มฉลองรับขวัญสะใภ้เข้าฐานทัพกันหน่อยเร็ว ส่วนเราก็ดื่มนมต่อไปหลานชัด ไม่ต้องมามองตาแป๋วเลย สิ้นน้ำเสียงของชลธี แก้วทรงกระบอกจำนวนหกใบก็ชนเข้าด้วยกัน ก่อนที่พวกเขาจะดื่มน้ำอัดลมหลากหลายสีสันภายในแก้ว พร้อมกับเสียงหัวเราะและรอยยิ้มสดใส อีกหน่อยก็ไม่เหงาแล้วลูกชัด มาช่วยพ่อลุ้นดีกว่า ว่าฐานทัพไหนจะมีน้องให้หนูก่อนกัน ส่วนฐานทัพไหนไร้น้ำยาเดี๋ยวก็ได้รู้แล้ว ดอกดินส่งมือไปหยอกเย้าชัดชัยที่อยู่ในอ้อมแขนของเมสิตา ก่อนจะรับมาอุ้มไว้เอง เมคายึดลำตัวตั้งตรง มันต้องอากาศอยู่แล้วสิวะ เรือหรือจะริอ่านมาสู้กับเครื่องบิน จริงไหมฟ้า เมคายักคิ้วด้วยความมั่นใจ ขณะที่นภากาศกระด้างอาย ใบหน้าซับสีเลือด พวกเขาทั้งหมดเพิ่งกลับมาจากการลาพักร้อนยาวหนีไปฮันนีมูนกัน ตามแพลนที่แต่ละคู่ได้วางเอาไว้ เพิ่งกลับมาถึงวันนี้ จึงตัดสินใจที่จะเลี้ยงฉลองต้อนรับสะใภ้ทั้งสาม เข้าสู่ฐานทัพวิเศษในค่ำคืนนี้เสียเลย ได้ไงวะไอ้เมฆ ของแบบนี้มันวัดกันที่ความฟิตล้วนๆเว้ย ชลธีเบ่งกล้ามแขนโชว์ ทิพธารายื่นมือตีต้นแขนเขาเบาๆ พอเลยพี่ชน ถ้าพูดเรื่องนั้นอีกคำเดียว คืนนี้น้ำจะให้นอนนอกห้องจริงๆนะ เธอดักคอ พวกเขาพูดทับกันไปมาอย่างนี้ มีหวังคืนนี้ภาระหนัก ได้ตกมาอยู่ที่พวกเธอหมดนะสิ คงหนีไม่พ้นภารกิจปั๊มลูก ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันอีกพอดี เสียงหัวเราะของอีกสองคู่ดังขึ้นเมื่อชลธีสงบนิ่งลง เมฆายื่นกำปั้นไปชนกับดอกดิน ยากว่ะไอ้เสือของอะไรที่ผ่านการใช้งานมาเยอะๆมันไม่ฟิตปั๋งเหมือนเดิมหรอกนะ ดอกดินเคลื่อนสายตาไปยังเป้ากางเกงของชลธีอย่างมีเล่ห์ ใช้คำว่าเคยด้วยเว้ยเดี๋ยวกลับห้องเมียฉันเอาตายพอดี ชลธีหันกลับไปกระพริบตาออดอ้อนเธอ ดอกดินหัวเราะร่าก่อนจะถูกเมสตาปราม คุณนี่ยุยงให้เขาทะเลาะกันตลอดเวลาเลยนะดิน ฉันว่าชนแก้วฉลองกันต่อดีกว่าค่ะ เชื่อเมียหมาไม่กัดเว้ยเขาคว้าแก้วมาถือ ผมแค่แซวเล่นนะครับคุณน้ำ ฉันทราบค่ะคุณดิน ทิพทารายักไหล่แบบไม่ใช่เรื่องใหญ่โต เธอยกแก้วขึ้นชนกับใบอื่นๆขณะที่เมสิตารินน้ำอัดลมเติมให้ทุกคน มีเพียงนภากาศเท่านั้นที่นั่งผะอืดผะอมไม่ยอมพูดจากับใคร ไม่สบายหรือเปล่าฟ้าเมฆากระซิบถาม ฟ้าแค่คลื่นไส้นะคะพี่เมฆเธอยกมือปิดจมูก เข้าไปนอนพักก่อนดีไหมฟ้าเดี๋ยวพี่ไปส่ง ฟ้าไม่ไหวแล้วขอตัวก่อนนะคะ นภากาศกระวีกระว่าตรงดิ่งไปยังห้องน้ำงอตัวอาเจียน เมฆาตามไปช่วยประคองเธอติดๆก่อนจะพยุงเธอกลับมานั่งร่วมโต๊ะด้วยกันอีกครั้ง อากาศโยธินหนุ่มดีใจออกนอกหน้าจนไม่ต้องเอ่ยพูดอะไรคนอื่นๆก็พอจะเดาได้แล้ว แกแพ้ฉันแล้วว่ะไอ้เสือ เมฆาแทงศอกไปข้างหลังอย่างสมใจ ก่อนจะรินน้ำเปล่าส่งให้นภากาศดื่มล้างคอ ขอบคุณค่ะพี่เมฆเธอพึมพำ แสดงว่าคุณฟ้ากำลัง ทิพทาราทำน้ำเสียงตื่นเต้นแต่ชลธีกลับนั่งหน้าจ่อยไป ถูกต้องแล้วครับคุณน้ำฟ้าท้องแล้วเว้ยทุกคน เมฆาตะโกนลั่นแกล้งให้ชลธีเสียความมั่นใจเต็มเปี่ยมไป ยินดีด้วยนะคะคุณเมฆคุณฟ้าดีใจใช่ไหมชัด ลูกกำลังจะมีน้องแล้วนะเมสิตาอุ้มชัดชัยมาลูบท้องนภากาศ ชัดชัยหัวเราะชอบใจยกใหญ่ ดอกดินสังเกตเห็นชลธีนั่งคอไหล่อย่างง่อยๆจึงอดแซวไม่ได้ อะไรกันวะเสียชื่อหมดไอ้ชน คาสโนว่าไม่มีน้ำยาเลย ฉันบอกว่าให้ใช้คำว่าอดีตด้วยไงวะตอนนี้ฉันมีแค่น้ำคนเดียวเท่านั้น ชลธีหันไปกระพริบตาอ้อนทิพทารา กลับห้องของเรากันเถอะนะเมียจ๋าไปช่วยพี่ปั๊มลูกเพื่อชาติกันดีกว่าเขาเอนตัวซบไหล่เธอ ไม่ใช่ตอนนี้ค่ะพี่ชนอยู่ฉลองกันให้จบก่อนสิคะ ชลธีทำตาละห้อยเขารินน้ำส้มใส่แก้วที่เดิมเป็นน้ำแดงพวกเขาไม่ได้ดื่มฉลองกันด้วยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เนื่องจากไม่มีใครอยากนอนสวมกอดคนรักไร้สติพวกเขาต้องการมีสติครบถ้วนทุกช่วงเวลาเพื่อใช้ทุกวินาทีที่มีอยู่ให้มีค่า สมกับที่ได้มีชีวิตเกิดมาเป็นมนุษย์ ชลธียกแก้วจรดริมฝีปากก่อนที่เขาจะวางลงลุกพรวดพราดจากโต๊ะอาหารตรงไปยังห้องน้ำเช่นเดียวกับนภากาศเมื่อสักครู่ ทุกคู่สายตามองตามเขาไปด้วยความฉงนฉงายโดยเฉพาะทิพธารา เธอเห็นชลธีเป็นอย่างนี้มาเกือบสัปดาห์แล้ว ไอ้ชนคุณชนพี่ชน ทิพธาราตรงไปช่วยลูบหลังให้ชลธีก่อนจะกลับมานั่งบนโต๊ะอาหารต่ออีกครั้ง ชลธีรับยาดมจากเธอพลางสูดแก้ววิงเวียน ฟ้าว่าไปหาหมอดีไหมคะพี่ชนนภากาศแทรกขึ้น ชลธีดูแข็งแรงจนไม่น่าจะป่วยไข้ได้ง่ายๆไม่ต้องหรอกฟ้าเมฆาแทรกขึ้นเขาชี้นิ้วไปทางชลธี แน่นอนกว่าที่คิดนะเว้ยไอ้เสือ แน่นอนอะไรของแกวะไอ้เมฆชลธีเลิกคิ้ว แพ้ท้องแทนเมียไงล่ะดอกดินให้ความกระจ่างแทนเมฆา แพ้ท้องแทนเมียชลธีทวนอีกครั้ง น้ำท้องแล้วเชโยใครว่าฉันไม่มีน้ำยากันวะ ชลธีคว้าตัวทิพธาราเข้ามาสวมกอดแน่นก่อนจะจูบปล้ำอย่างไม่เกรงใจสายตาคู่อื่นจนเธอต้องยั้งเขาเอาไว้ด้วยสายตาดุดุราวฆ่าโทษ ดูมันสงสัยคงได้ลูกแฝด แซวคุณชนอีกแล้วนะดิน แล้วคุณล่ะครับเมไม่สนใจจะเพิ่มอีกสักคนหรอแต่ผมสนนะครับที่รักดอกดินส่งสายตาเจ้าเล่ห์ใส่เธอบ้าง อย่าสิคะ แต่หลังจากที่กล่อมลูกชัดหลับสนิทไปแล้วนะเธอชี้ไปทางลูกน้อยชัดชัยส่งเสียงหัวเราะชอบใจมีความสุขไปกับผู้ใหญ่ ดอกดินทำหน้าเซ็งงั้นขอมาจำไว้ก่อนแล้วกันเขายื่นหน้าเข้าไปหอมแก้มเธอ เมคามองทั้งสองคู่พร้อมทำหน้ามึน ดูสิฟ้านี่มันตอนของเราแท้ๆแต่ดันมาโดนไอ้พวกนี้แย่งซีนไปหมด นั่นสิคะเธอพยักหน้า แล้วพี่เมฆอยากแย่งซีนกลับมาที่เราบ้างหรือเปล่าคะ ถามกลับด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล แน่นอนจ้ะตอนของเราจะจบที่คนอื่นได้ยังไงกัน งั้นก็จบตรงนี้ที่เราเลยสิคะ หนึ่ง สอง สาม นภากาศทำปากจูหลับตาสนิทขณะที่เมคาเบิกตากว้างกับความใจกล้าที่มากขึ้นของเธอ เขาไม่ปล่อยให้เวลาเสียเปล่าเขาทำปากจูแบบเดียวกันยื่นเข้าไปประกบกับเธอในทันทีก่อนจะเปลี่ยนเป็นครอบครองกลีบปากเล็กและรั้งเธอมาอยู่ในอ้อมแขนแข็งแกร่ง จุมพิตดูดดื่มเริ่มต้นขึ้น ตักตวงและเติมเต็มให้แก่กัน นภากาศล้อมท่อนแขนไปรอบลำคอเขาหัวเราะคิกคักเมื่อเขาถอนริมฝีปากออก ภารกิจจบแล้วนะคะ Mission Complete นภากาศหลิ่วตาไปทางบานหน้าต่าง เมฆาย่นคิ้ว อ้าวไม่ได้ยินที่เมียผมพูดหรือไงตัดฉากไปที่ท้องฟ้าสิคนเขาจะจู๋จีกัน เมคาชี้นิ้วไปทางบานหน้าต่างก่อนจะหันกลับไปช้อนตัวเธอขึ้นแนบอก พลางตรงดิ่งไปยังฐานทัพอากาศ พระจันทร์เต็มดวงสาดแสงสว่างเฉิดฉายอยู่เหนือเวหากว้าง อุตุนิยมวิทยาประกาศว่าค่ำคืนนี้มีปรากฏการณ์ฟูลมูนเกิดขึ้น เห็นได้ชัดโดยทั่วกันทั้งประเทศไทย กระนั้นก็ไม่สามารถดึงดูดความสนใจจากทั้งสามคู่ภายในฐานทัพวิเศษนี้ไปได้ พวกเขาสนใจที่จะดื่มด่ำกับน้ำผึ้งพระจันทร์และหวานใจภายในห้องเสียมากกว่า โดยมีสักขีพยานเป็นดวงจันทร์ที่ส่องสว่างทอแสงไปสู่หนทางอันศิวิไล หลายชีวิตตั้งหน้าทำทุกวิถีทางเพื่อกอบโกยผลประโยชน์ของประเทศชาติมาเป็นผลประโยชน์ส่วนตน ขณะเดียวกันก็มีอีกหลายหมื่นชีวิตยอมสละทิ้งความสุขส่วนตนเพื่อรักษาไว้ซึ่งความสงบสุขของส่วนรวม คนชั่วอาจเกิดขึ้นได้ทุกนาที แต่คนดีต้องไม่สูญสิ้นไปจากผืนแผ่นดิน ขอให้ความรักจงสถิตเป็นพยานและพลังฝ่าฟันบนหนทางอันยาวไกลไปด้วยกันตลอดสุดปลายทาง จบบริบูรณ์